ก็เชื่อว่าหลายๆท่านดูมาถึงตรงนี้ก็คงจะเข้าใจในเรื่องราวงานของข้าวปั้น
ครับ
และก็คงจะชื่นใจในเห็น ผลงาน อีกนิดหนึ่ง เพื่อให้รู้ว่านี่คือสิ่งที่เป็น หัวใจสำคัญที่เป็นรายได้หลักของบ้านนี้ของข้าวปั้นสิ่งนี้เขาเรียกอะไรนะข้าวปั้นเขาเรียกอะไรนะ
เป็นหงอนครับ
เป็นหงอนนะนะมีลักษณะแบบนี้นะ
ใช่
นี่เป็นตัวอย่างนะนะ
ปกติจะต้องเป็นเศียรครับ
นี่ยังไม่สมบูรณ์นะเมื่อสักครู่นี้ในรายการเราทำหางแล้วตอนนี้มันจะต้องมีหงอนนะฮะมีหงอนนี้ถึงจะสมบูรณ์อ่ะประเด็นคือตรงนี้ครับผมจะเอาออกมา นี่คือแบบ นี่คือดิน นะทำแบบนี้ขึ้นมา
ครับ
แล้วไปติด นี่เป็นเพียงแบบเท่านั้นยากคือตรงไหนบ้าง
ตรงส่วนที่ยากก็คือบริเวณด้านบนตรงนี้ครับ
เนี่ยตรงนี้แหละตรงนี้มันยากแล้วมันต้องมีอะไรนี่เต็มไปหมดเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยอะไรเยอะมากเลยเนี่ยแล้วจะมียี่อะไรอีกนี้ด้วยอ่ะใช่ไหม
ครับ
เนี่ยมันจะกินเวลามากเลยนะเพราะมันจะต้องเข้ามาติดอยู่ต่างๆเหล่านี้เอาละ ทำสิ่งนี้ หนึ่งนาที ปกติไม่ต้องไปจับเวลาอันนี้หนึ่งนาทีเท่านั้น
ครับ
นะ ยากหรือง่าย
คิดว่าได้
คิดว่าได้ นะคุณแม่ยากหรือง่ายครับ
ยากสำหรับแม่ค่ะ
ยากเลยนะคุณพ่อลุ้นไหมลุ้นไหมคุณพ่อ
ครับลุ้นครับผม
ลุ้นนะลุ้นนะ
เป็นโจทย์ที่ต้องลุ้นจริงๆเลยครับสำหรับวันนี้เพราะว่าหนึ่งนาทีครับกับการที่ต้องปั้นหงอนพญานาคลายกระหนกให้สวยงามนั้นถือว่าเวลานั้นน้อยจริงๆเลยครับเพราะงานปั้นเป็นงานที่ต้องอาศัยความปราณีตและละเอียดอ่อนถ้าพลาดเพียงนิดเดียวต้องปั้นใหม่ทั้งหมดแต่น้องข้าวปั้นเนี่ยต้องทำให้สำเร็จนะครับเพื่อนำของปันสุขทั้งหมดนี้กลับไปสร้างผลงานต่อให้ได้เลยครับ
พร้อมแล้วนะ
ครับ
หนึ่งนาทีนะครับพร้อมนะครับไปครับจับเวลาครับคลึงแล้วนะฮะแล้วดูนะครับวิธีการที่จะจะทำขึ้นโครงนะฮะเขาจะต้องมีการบิดแป๊บเดียวเนี่ยเอาหรือเขาไปเก็บรายละเอียดบนปลายแล้วนะฮะอุปกรณ์ของการสร้างงานนี้คือนิ้วของเขาแป๊บเดียวดูสิครับท่านผู้ชมนะฮะปลายยอดมาแล้วนะส่วนคุณพ่อคุณแม่อาจจะหยุดหายใจไปแป๊บๆอยู่ตอนเนี้ยนะด้านนี้มีอยู่สองจุดนะที่ผมเห็นแหลมๆขึ้นมาอันอันอันนี้อันนี้มองตามแบบจริงๆแล้วอยู่ในใจของเขาปั้นอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะจะให้บิดทางไหนบอกนะครับนะเหลือตรงสันตรงนี้อีกนิดเดียวนะแล้วก็จะมีปลายเล็กๆอีกส่วนหนึ่งนะครับใช้จิกมาเอาดูครับได้ครับจะให้บิดยังไงบอกแล้วก็จะมีรอยหยักอีกนิดหน่อยเหลือจะไปวางอยู่ที่ที่ตัวพญานาคอย่างเดียวมีหักท้ายนิดนึงครับ มาหักท้ายแล้วยังเก็บรายละเอียดออกครับมีเก็บออกนิดนึงอือหือ
แม่เรียกว่าน้องข้าวปั้นเนี่ยปราณีตและก็ใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆจริงๆกับเวลาที่เหลือเพียงน้อยนิดคุณผู้ชมต้องเอาใจช่วยน้องข้าวปั้นให้ทำสำเร็จให้ได้นะครับ
นะครับเอานะฮะแล้วได้ไหมเสร็จหรือยังลงนะครับนะขยับแล้ววางลงวางลงเลยนะครับวางลงติดเลยนะนี่เป็นส่วนหงอนป๊อปนะว่าป๊อปหยุดไปแล้วโอ้โห นะเอ่อตอนแรกก็ก็ไปเร็วเลยนะเพราะว่าเราจะขึ้นโครงเป็นเป็นโครงกระหนกนี้ก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วเก็บยอดก็ก็ก็ไปได้ดีเหมือนก็จะมาตรงไหนที่ที่ว่าย้ำทำอยู่คือตรงส่วนไหนครับ
ตรงส่วนนี้ครับ
ส่วนนี้มันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้น
มันเป็นเว้าโค้ง
มันเป็นเว้าโค้งและส่วนที่เป็นยอดต่างๆเหล่านี้สองข้างนี้
เหมือนดินพันกันครับ
ดินดินมันพันกันนะครับจุดหนึ่งที่ดินพันกันแล้วก็เห็นเอาเล็บไปไปเอาเขาออกใช่ไหม
ได้ครับว่าจะให้เหมือนอย่างเดียวเลยครับ
จะให้เหมือนเลยใจมันก็เลยอยู่ทางด้านนี้แต่สุดท้ายเขาก็ไม่หยุดนะครับแล้วเขาก็จะไปจัดการของเขาออกมานะเทียบให้ดูนะครับเหมือนกันหมดเลยนะครับ
ใช่
เหมือนกันหมดเลยครับ ถ้าเป็นงานจริงเขาก็จะเก็บรายละเอียดสมบูรณ์กว่านี้เยอะมากเลยนะฮะเอาตอนนี้ก่อนให้ผ่านหนึ่งนาทีให้ได้ออกมาเป็นเวลาเท่าไหร่ครับห้าสิบเก้าวิทำได้โอ้โห
ด้วยพลังที่มาจากครอบครัวส่งต่อมายังน้องข้าวปั้นให้มีแรงฮึดและก็ทำให้สามารถทำโจทย์ของเราในวันนี้สำเร็จจนได้แบบนี้ก็รับของปันสุขเหล่านี้กลับไปได้เลยแหละครับ
แม่ภูมิใจ ในตัวข้าวปั้นมากค่ะ
นะ
ขอให้น้องเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมนะลูก
ขอให้น้องสำเร็จด้วยปัญญานะลูก
ครับ
พ่อรักลูกมาก
ครับ ท่านก็รักพ่อรักแม่ครับ แล้วก็ขอให้พ่อกับแม่มีความสุขครับ ท่านจะดูแลให้ดีที่สุดครับ
ดูสิน่ารักมากเลยกอดเลยกอดเลย นะความรักต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นได้ทุกครอบครัวนะครับขอให้ความรักนี้อย่าจางหายในครอบครัวนะเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันปันสุขไปทั้งหมดวันนี้นะครับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเลยนะครับมอบเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับมอบให้ด้วยนะครับ
อือฮึ
ยังไม่จบครับเรามีสิ่งนี้ครับคุณพ่อเป็นผู้รับ ตัวแทนนะครับมานะครับอ้าวรับไว้เลยนะครับอ่าคุณพ่อถือไว้เลย นี่คือรางวัลใจกระทิงไม่มีท้อนะครับเป้าหมายถึงวัยถ้าพลังใจของทุกคนไม่มีท้อสนับสนุนโดยกระทิงแดง นี่เป็นตัวอย่างนะครับนะส่งพลังให้ยังไงไม่รู้แหละแต่กระทิงแดงบอกว่าจะมอบให้รับประทานไปเลยนะหนึ่งปีนะ นะส่งพลังให้นะฮะนะท่านผู้ชมเช่นเดียวกันนะทุกครอบครัวผ่านไปได้ อยู่แล้วด้วยสิ่งที่ท่านถนัดด้วยสิ่งท่านที่มีอยู่แล้วให้มีความรักต่อกันให้มีความเชื่อมั่นในสิ่งที่อยู่ในครอบครัวของท่านนะฮะปัญญาปันสุขพระนาสุขแบบนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอให้คุณแม่ได้ผ่านพ้นไปนะในเรื่องเรื่องต่างๆเนาะ
ขอบคุณครับ
ฟ้าหลังฝนงดงามเสมอ เรื่องที่เจอ ให้มันผ่านไป ชีวิตใหม่ ความหวังใหม่ จะ เริ่มอีกครั้ง แสงเรืองรองเริ่มจะส่องฟ้า เป็นสัญญาให้เรามีหวัง ชีวิตใหม่ที่เปี่ยมพลัง จะลุกขึ้น และจะยัดยืนต่อไป
ผู้หญิงคนนี้ต่อสู้กับเรื่องราวต่างๆตั้งแต่วินาทีที่เกิด
เกิดมาลืมตาก็อยู่ประชาสงเคราะห์แล้วค่ะ
ไม่รู้เลยว่า
ว่าพ่อแม่เป็นใคร
ว่าเราคือใครใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แม้กระทั่งร่างกายขาที่มีก็เป็นโปลิโอทุกวันก็จะออกไปด้วยวีลแชร์แบบนี้
ใช่ค่ะ
นี่คือผู้หญิงที่ไม่มีอะไรเลยพ่อแม่ก็ไม่มีคำแนะนำก็ไม่มีท้ายสุดก็หนีออกจากสถานสงเคราะห์
ก็จะได้ไปเร่ร่อนที่สนามสุขเลยค่ะเหมือนเราไม่มีเป้าหมายว่าเราจะไปไหนนะไม่รู้ว่าจะอยู่ไปเพื่ออะไรอะไรเงี้ย
แล้วเราคิด เออ เป็นยังไงคะ จนกระทั่งค้นพบคุณค่าของตัวเองขึ้นมาได้นี่คือการถักไหมพรม
เมื่อก่อนมีแต่คนบอกว่าเราอาจจะชีวิตเหมือนเดิมไม่ไม่ดีขึ้นหรอก แต่ตอนนี้รู้สึกภูมิใจ เวลานั่งขายแล้วมีคนซื้อไป แล้วเขายิ้มให้ เราก็จะเก็บรอยยิ้มนั้นเป็นกำลังใจ เวลาเจอปัญหาอุปสรรคอะไร เราก็จะสู้ต่อไป